ป่วยง่ายแผลหายช้าภูมิคุ้มกันตกต่ำ คุณกำลังเผชิญอยู่หรือเปล่า หลายคนอาจคิดว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตยุคนี้แต่รู้ไหมว่าต้นเหตุอาจมาจากพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆทุกวันโดยไม่รู้ตัว เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นายแพทย์เจต บุญยวงศ์วิโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชสีรามได้แบ่งปันข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจผ่านเพจ หมอเจด ซึ่งเน้นย้ำถึงภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของเราทุกคนนั่นก็คือพฤติกรรมที่ทำลายภูมิคุ้มกันโดยไม่รู้ตัว คุณหมอเจดตั้งคำถามชวนคิดว่า ช่วงนี้ใครรู้สึกว่าป่วยบ่อย เป็นหวัดง่าย แผลหายช้าหรือแค่เครียดนิดเดียว ก็ป่วยเลยบ้างครับ หลายคนอาจโทษอากาศเปลี่ยนแปลงหรือภาระงานที่ถาโถมแต่ความจริงแล้วสาเหตุหลักอาจอยู่ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรากำลังอ่อนแอลงอย่างน่าตกใจ แต่ตรงนี้แหละที่น่ากลัวที่สุด เพราะพฤติกรรมทำลายภูมิคุ้มกันเหล่านี้มักแฝงตัวอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราทำให้เราไม่ทันสังเกต และปล่อยปละละเลยจนร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 7 พฤติกรรมร้ายที่ทำลายภูมิคุ้มกันของคุณ พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีฟื้นฟูภูมิคุ้มกันให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง นอนดึกศัตรูตัวร้ายของภูมิคุ้มกัน การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอคือช่วงเวลาทองที่ร่างกายใช้ในการซ่อมแซมตัวเอง เปรียบเสมือนการรีสตาร์ทระบบต่างๆให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากเรานอนดึกหรือนอนไม่พอร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียดออกมามากขึ้น ซึ่งส่งผลเสียต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว ทำให้ประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดูแลตัวเองง่ายๆ พยายามเข้านอนก่อนเที่ยงคืน และนอนหลับให้ครบ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนที่สำคัญ ควรงดเล่นมือถือก่อนนอนอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้หลับง่ายและหลับลึกขึ้น ดื่มน้ำน้อยภัยเงียบที่หลายคนมองข้าม น้ำมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำงานของทุกระบบในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบขับของเสีย และระบบภูมิคุ้มกันลองจินตนาการว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งน้ำคือแม่น้ำลำคลองที่ช่วยลำเลียงสิ่งสกปรกออกจากเมืองหากเราดื่มน้ำน้อยเลือดจะข้นหนืดระบบไหลเวียนโลหิตก็จะทำงานช้าลงทำให้เม็ดเลือดขาวเดินทางไปจัดการกับเชื้อโรคได้ไม่ทันท่วงที ดูแลตัวเองง่ายๆ ดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หรือมากกว่านั้น หากเสียเหงื่อมาก พกขวดน้ำติดตัวไว้เสมอ และจิบน้ำบ่อยๆ ตลอดทั้งวัน เครียดสะสมระเบิดเวลาทำลายสุขภาพ เมื่อร่างกายตกอยู่ในภาวะเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วฮอร์โมนนี้มีฤทธิ์กดภูมิคุ้มกัน โดยตรงทำให้ร่างกายอ่อนแอลงและเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย นอกจากนี้ความเครียดยังส่งผลเสียต่อการนอนหลับทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอวนกลับไปสู่ปัญหาภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แต่ที่อันตรายกว่านั้นคือความเครียดเรื้อรังสามารถนำไปสู่การอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือโรคภูมิแพ้ ดูแลตัวเองง่ายๆ ฝึกหายใจลึกๆ นั่งสมาธิวันละ 5 นาทีฟังเพลงผ่อนคลาย หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบ เมื่อจิตใจสงบภูมิคุ้มกัน ก็จะแข็งแรงขึ้นตามไปด้วย กินหวานจัดของแปรรูปเยอะตัวการบ่อนทำลายภูมิคุ้มกัน น้ำตาลและไขมันทรานส์ ทรานส์แฟต ที่พบได้มากในอาหารแปรรูปคือศัตรูตัวฉกาจของระบบภูมิคุ้มกัน สารอาหารเหล่านี้จะลดประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาว ทำให้ร่างกายกำจัดเชื้อโรคได้ช้าลงเมื่อภูมิคุ้มกันอ่อนแอร่างกายจะต้องใช้สารอาหารสำคัญอย่างวิตามินซี วิตามินอี และสังกะสี ซิงค์มากขึ้นเพื่อช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น และซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่อักเสบ ดูแลตัวเองง่ายๆ ลดการบริโภคของหวานขนมถุงน้ำอัดลมแล้ว หันมาเพิ่มผักผลไม้หลากสีสันในมื้ออาหาร พร้อมทั้งเลือกรับประทานอาหารที่มีสังกะสีสูงเช่นไข่ ถั่วเมล็ดฟักทอง หรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมันสารอาหารเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากภายในอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ขยับร่างกายปล่อยให้ระบบไหลเวียนโลหิตเฉื่อยชา การไม่ออกกำลังกาย หรือการนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆทำให้ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบน้ำเหลือง ซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงของเซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานช้าลงผลที่ตามมาคือร่างกายกำจัดเชื้อโรคได้ช้ากว่าปกติและเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ดูแลตัวเองง่ายๆ เดินเร็ววันละ 30 นาทีขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือทำกิจกรรมที่ต้องเคลื่อนไหวร่างกายบ่อยๆเพียงแค่ ขยับให้บ่อย ก็ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้นแล้ว ใช้มือถือก่อนนอนขัดขวางการพักผ่อนของร่างกาย แสงสีฟ้า บลูไลท์ จากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์จะไปกดการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับง่ายและหลับลึกเมื่อเรานอนหลับไม่สนิทระบบภูมิคุ้มกัน ก็จะไม่มีโอกาสซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ ดูแลตัวเองง่ายๆ ปิดหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดก่อนนอนอย่างน้อย 30 นาทีเปลี่ยนมาฟังเพลงเบาๆอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ไม่รับแสงแดดขาดวิตามินดีตัวช่วยสำคัญของภูมิคุ้มกัน วิตามินดี เปรียบเสมือนกัปตันทีมที่คอยสั่งการระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างสมดุลหากร่างกายขาดวิตามินดีจะทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงและเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่หลายคนโดยเฉพาะคนที่ทำงานในออฟฟิศมักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้สัมผัสแสงแดดเลย ดูแลตัวเองง่ายๆ ออกไปรับแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า ก่อน 9 โมงเช้า สัก 10-15 นาทีต่อวันหรือหากไม่สะดวกอาจพิจารณาเสริมวิตามินดีตามคำแนะนำของแพทย์ คำถามสำคัญคือคุณคิดว่าพฤติกรรมใดใน 7 ข้อนี้ที่คุณทำบ่อยที่สุด และนี่คือประเด็นที่อาจจะทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าการออกไปรับแสงแดด ในเมืองใหญ่ ที่มีมลพิษสูงอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าผลดีคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าเราเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อยนอนหลับให้เพียงพอลดความเครียดดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเสริมวิตามินที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราก็จะค่อยๆฟื้นฟูสมดุลภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นและไม่ป่วยง่ายอีกต่อไป แล้วคุณล่ะมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น และร่วมสร้างสังคมที่ใส่ใจสุขภาพไปด้วยกัน